อ่าครับพี่น้องครับ ปล่อยกุ้งในกระชังครับ อ่า ใส่กระชังไว้ก่อนครับ พ่ออยู่เขตใดเนี่ยครับ สีขอรภูมิบ่ครับเนี่ย
สีคอนี่ตัวนี้
ครับ ปล่อยอยู่สีขอรภูมิเด้อครับ พี่น้อง ครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยหม่องคลองไส้ไก่หม่องพุ่นบ่พ่อ มันบ่ครับพุ่นข้างข้างล่างมันครับ พี่น้องครับ ให้มันพ่อเราครับ
มีปะ
ไป
บอไปโยกมา
ไปไปฟังพุ่น เอาขี่รถไปว่ามันบ่
เออ
ขี่รถไปก็ได้ครับมาทางนี้
อันนั้นปล่อยไปครับ
ยังบ่ทันปล่อยดิ
อ่า เอาเลยครับ เอาเลยครับ อ่า พี่น้องครับ มาหอดแล้วครับ พี่น้องครับ สีขอรภูมิครับ ครับ นี่ครับ พี่กายเราเอามาปล่อยครับ ในโคกหนองนาครับ เบิ่งหัวเบิ่งสวนเด้อพี่น้อง งามงามครับ อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่งขนาดใส่กุ้งเฮาก่อนครับ ใส่กุ้งที่เอามาปล่อยในโคกหนองนา คลองไส้ไก่นะครับ พี่น้องครับ ใส่กุ้งสวยๆเลยครับ โอ้แข็งแรงดีครับพี่น้องครับ โอ้แข็งแรงครับ อ่ะ นี่ครับบรรยากาศพี่น้องครับ คลองไส้ไก่ เพิ่นนะครับ อ่ามีสวนกล้วยอยู่ข้าง ห้องนี้ปล่อย ทดลองปล่อย ชุดพิเศษหาร้อยกว่าตัวเนาะ พิเศษครับพี่น้องครับ เด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่จักบ่อล่ะครับ พี่การครับ อ่าอยู่นี่จักบ่อเนาะครับเนี่ย
คันเป็นร่องนี่ก็ประมาณ สี่ร่อง
สี่ร่องเนาะ
คันบ่อก็ประมาณสี่บ่อ
สี่บ่อครับพี่น้อง